ค่ะ
อ่าล่าสุดดีกว่ามาถึงคู่รักคู่หนึ่งค่ะ
อืม
เขาก็เรียกว่าคบหาดูใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็หลายๆคนได้ทำช่อง
ค่ะ
YouTube ใช่ไหมล่ะเรา
อ่า
อืม
ก็มีเกมให้เล่นกันแต่หนึ่งในนั้นนะคะน้องก้อยซึ่งเป็นแฟนสาวของนิกกี้ณฉัตรนะจ๊ะ
อย่างไร จ้า
เขาก็ได้ร่วมเล่นเกมนั้นด้วย
ค่ะ
เออ
แต่ว่าได้ปล่อยโฮกลางรายการคือได้
อืม
ทำไมอ่ะ
ร้องไห้ได้หน่อยได้แบบ ฉันเสียใจ
ทำไมอ่ะ
เพราะในเกมนั้นนะคะ ก็คือในช่องก้อยนัตตี้ดรีม Channel เนี่ยแหละค่ะเขามีโจทย์อยู่ว่า
ว่า
ให้คุณโทรไปหาคนที่คุณสนิทและไปบอกรักเขามาจะคือว่าใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว
โอ้โอ้
อืม
นี่คือโจทย์เกม
โอ้โอ้โอ้ อ่า
เสร็จแล้วก็มาถึงน้องก้อย
เราจะโทรหาใครเราก็ต้องโทรหาแฟนเราอะเนาะ
อ่ะใช่ไหมฉันก็
ใช่
ถูก
ต้องโทรหาแฟนฉันก็โทรหาแฟนฉันเลยนิกกี้ปุ๊บครั้งที่หนึ่ง
อืม
ไม่รับสาย
อืม
อันนั้นแน่ไม่เป็นไรสงสัยติดธุระอยู่
มัว อ่ะ
อืม
โทรอีก ไม่ไม่รับเหมือนเดิม
ครั้งที่สองไม่รับ
ค่ะ
ไม่รับปุ๊บนอย
อ่ะ
เอ๊ะทำไมไม่รับสาย เพื่อนๆก็ปลอบเฮ้ยไม่ต้องนอยหรอกเขาอาจจะไม่ว่างอาจจะอาบน้ำอาจจะนู่นนี่นั่นนี่โน่น
อืม เขาจะทำงานทำอะไรอยู่
แต่
อย่างไร
น้องดรีม
อ่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็ได้โทรไปนะคะ
อืม
อ่
นิกกี้รับ
อื
า
นิกกี้รับ
ม
อ่า
รับสาย
อืม
เออ
ค่ะ
ทุกคนอยู่ในรายการ <laughs> ในในทีมงานด้วยกันอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่รับสายน้องก้อยอยู่เลย
เออ
อืม
แต่ว่าอีกคนหนึ่งโทรไปเฮ้ยรับสาย
อ๋อแผนเป็นแผนเหรอ
ไม่แผนเรื่องจริง
จริงเหรอ
เออนึกออกไหมทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะไม่อ่ะน้อง
ไปขี้หรือเปล่า
อ่ะทุกคนก็ปลอบปลอบปลอบ
ฉันคิดว่าไม่ไปขี้ก็ไปห้องนำ
ไหนแต่จะบอ้กว่าน้องเขาก็นอยจริงๆนอยจริงๆปุ๊บนอยแบบ
ค่ะ
อ๋อ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเพื่อนพยายามปลอบเฮ้ยวันตอนเวลาที่เธอโทรไปอ่ะเขาอาจจะ
อืม
อ่า
ติดธุระจริงๆอาจจะเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่นอาจจะประชุมอาจจะคุยงาน
ใช่
อืม
แต่พออีกคนโทรไปรับเลยนึกออกไหม
อืม
เพื่อนเพื่อนพยายามจะปลอบปลอบยังไงนะก็ไม่รู้เรื่องงอนงอนไม่เข้าใจอย่ามาพูดฉันไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
ทุกคนก็เลยถามเพื่อนเพื่อนถามเขาว่า
อ่ะว่า
ก้อยคะวันนี้ก้อยเป็นเมนหรือเปล่า
เออ
อืม
<laughs> น้องก้อยบอกอืม เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อเป็น
เออ
อืม
อ่ะเบี่ยงบีนเลยจ้ะ
อ๋
ค่ะ
นั่นคือความนึกออกไหมคือความแบบว่าไม่ใครพูดอะไรฉันก็ไม่เข้าใจทั้งนั้น
อ อ๋อ
ไม่รับสายคือผิด
อืม
อืม
ทำไมรับสายคนหนึ่ง
อืม
แต่ประเด็นคือก็ไม่มีอะไรหรอกก็เป็นการแบบ งอนกันเล็กๆคือแค่ข้องใจทำไมไม่รับแล้วเขาก็ถามในรายการด้วยนะ
อืม อ๋อ
อืมแล้วสรุปคือนิกกี้น่าเข้าห้องน้ำไหมหรือไงไปอาบน้ำแน่เลย
ไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนี้แต่แค่บอกว่าเออไม่ได้รับ
อ๋อ
อื
สาย แล้วก็แค่แบบประเด็นคือว่าจับจุดแค่ว่ารับสายอีกคนนึงนะ
ม
แต่ก็
อืม
อ๋อ
คือประเด็นคือน้องหน่อยไปแล้ว น้องก้อยหน่อยไปแล้ว
ค่ะ
ใช้จังหวะนั้นอะคือ
แบบว่างอนไปแล้วจังหวะพอดี
คือจังหวะในรายการอะแม่คือต้องแบบพี่เล็กซี่โทรหาแฟนเออโทรหาคนที่คุณรักที่สุดแล้วเราตั้งใจที่สุดว่าโทรไปเขาต้องรับ
ใช่ อืม
เออ
แต่พอเขาไม่รับปุ๊บอีกคนนึงโทรไปรับนอยดิ
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าเวลามันห่างกันหน่อยนะ
ถูกปะคือเราถ้าถ้าเป็นเราเราก็นอยนะ
คือนึกออกปะมันไม่ใช่แบบว่ามาจิตโทรปุ๊บอ่ะไปไม่รับปุ๊บ
อืม อืม อืม
โอเคสักพักหนึ่งคุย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 เอ๊ะทำไมไม่รับมันผ่านเวลานิดนึงนะ
อืม
อืม
แล้วคุณก็โทร แล้วเขารับ
ใช่
มันก็มี timing ที่ว่าเขาอาจจะไม่มีว่าง
เขาคนเป็นแฟนคิดได้
แต่นั่นไงนั่นก็
ใช่
แล้วมันอยู่ในรายการแล้วมันคือกิมมิครายการ
คือแบบ
อื
ตรงนั้นด้วยไง
แล้วทุกคนรู้กันหมดคุณผู้ชมเข้าใจ
ม
เออ
feeling ว่าเป็นเกมที่ทุกคนรู้กันหมดว่า
เออ
ไม่รับก่อนแล้วก็รับ
อืม
มันก็เลยแบบเป็นประเด็น
อ่
เรื่องนี้สอน
ทุกคนมีความอึ้
า
ให้รู้ว่าต้องรับโทรศัพท์แฟนทุกครั้งที่แฟนโทรมานะจ๊ะ
ง ว่า ทุกกรณี เออ
แม้แต่เข้าห้องน้ำกรุณาเอาโทรศัพท์เข้าไปด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแฟนจะโกรธได้แฟนจะน้อยใจ
น้อยใจ
เออ
แฟนจะงอนได้นะคะ